ฝันแค่ในนั้นที่เธอเป็นของฉัน เพียงในนั้นที่เราจะคู่กันมีเพียงเธอและฉันตลอดไป แต่พอถึงเวลาที่ต้องลืมตาก็รู้ ว่าสุดท้ายเป็นได้แค่เท่านั้น ไม่มีวันที่เราจะคู่กันไม่มีเธอและฉันอย่างในฝัน คงต้องรับความจริงว่าฉันคงได้แค่ฝันแค่ในนั้นที่เธอเป็นของฉัน เพียงในนั้นที่เราต้องคู่กันมีเพียงเธอและฉันตลอดไป แต่พอถึงเวลาที่ต้องลืมตาก็รู้ ว่าสุดท้ายเป็นได้แค่เท่านั้น ไม่มีวันที่เราจะคู่กันไม่มีเธอและฉันอย่างในฝัน คงต้องรับความจริงว่าฉันคงไม่มี
ครับเพลงที่จบไปนะครับเป็นเพลงความจริงครับผม เพลงแรกของอัลบั้มที่2 The Mousses นะครับเพลงนี้ก็เหมือนเดิมครับเจ้าเก่าครับ delay อีกแล้วครับผม แต่ตัวนี้ delay จะเป็นจังหวะ ในเรื่องของ จุดประจุดนะครับผมก็คือ dotted นะครับ ซึ่งจริงๆก็มีแค่นี้เองครับ ก็จะมีแค่นี้เองแต่เราใส่ delay เข้าไป ประมาณนี้ครับผม เราก็มาถึงจุดของ มาตรงของคอรัสนะครับก็คือฮุกในช่วงหลังนะครับจากที่เราเล่นคอร์ดมา คีย์ D นะครับ เดี๋ยวดูช้าๆแล้วกันนะครับ ส่วนโซโล่ครับของเพลงนี้เป็นการเล่นขั้นคู่ครับพร้อมกันครับก็คือคู่8นั่นเองคู่8ก็เป็นโน้ตเดียวกันแหละครับแต่สูงขึ้นไปอีก octave หนึ่ง ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นการเล่นขั้นคู่แต่เรามีการใช้คันโยกช่วยนะครับ ก็ เล่นช้าๆแล้วกัน แล้วก็สไลด์สายไป แล้วตรงนี้ก็จะเป็น sequence ครับใครที่เคยเรียนทฤษฎีหรือการ เรียนพวกภาคปฏิบัติพวกพื้นฐานของการวอร์มมือนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งของเป็นแบบฝึกหัดหนึ่งนะครับผม เป็นการเล่น sequence คือ ไล่ scale minor นี่เองครับแล้วลงไปเรื่อยๆนะครับ minor pentatonic minor นะครับแล้วก็ไล่ลงไป ประมาณนี้ครับผม ประมาณนี้ครับ